สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะคำพยากรณ์นะคะ ดวงประจำวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ มีค่าครูนะคะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับหลายๆคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยภาพรวมของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ ประจำวันศุกร์นะคะที่สี่นะคะมีนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะสำหรับหลายๆคนที่เข้ามาแล้วนะคะ หมอฟ้าก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์นะคะ มาดูนะคะว่าเช้าวันอาทิตย์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ ชาววันอาทิตย์นะคะ อัศวินเหรียญ อัศวินเหรียญเป็นไพ่ที่ดีนะ บ่งบอกในเรื่องของการเงินนะคะนะ มีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ รับทรัพย์รับโชคนะคะ หรือบางคนมีดวงของการเล่นหุ้น การลงทุนนะคะนะ การทำอะไรเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะนะ เรียกว่าเด็กถือไม้เท้านี่จะมีการเริ่มต้นที่ดีนะ มีดวงของการเดินทาง ชีพจรลงเท้านะคะนะ รวมถึงบริวารลูกหลานคนรอบข้างนะคะนะ จะนำพาข่าวดีมาให้ด้วยนะคะ The Moon นะคะ ช่วงนี้ดูเหมือนชาววันอาทิตย์นะ นอนไม่ค่อยจะหลับนะคะ นอนดึกดึกดื่นดื่นนะคะ ทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำกันเลยทีเดียวนะคะ บางคนทำงานเข้ากะนะ บางคนอ่าเรียกว่าทำงานกลางคืนค้าขายช่วงกลางคืนนะคะนะ อาหารโต้รุ่งนะคะ ก็เรียกว่าการงานนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ รวมถึงอาจจะมีในเรื่องของความคิดริเริ่มการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ การทำสิ่งใหม่ๆด้วยนะคะถ้าในเรื่องของการเงินเนี่ยเรียกว่าชาววันอาทิตย์การเงินไม่ติดขัดนะคะ จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะ หรือใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากความฝันตัวเลขจากเด็กตัวเลขจากกุมารนะจะให้โชคนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะความรักเรียกว่ามีบ้างหึงหวงระแวงไม่ค่อยจะไว้วางใจกันนะคะ ช่วงนี้เรียกว่าพ่อแง่แม่งอนกันนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยคนโสดมีดวงของการได้พบรักเหมือนกันนะ แต่คนโสดไม่ค่อยกล้าที่จะเปิดใจให้กับใครนะคะ กลัวผิดหวังกลัวเสียใจนั่นเองนะคะ สุขภาพชาววันอาทิตย์นะคะ มักจะมีปัญหาในเรื่องของความดันไมเกรนนะคะ เรียกว่าเกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่นอนไม่ค่อยจะหลับนะคะ สวดมนต์ก่อนนอนนะคะ สวดมนต์ช่วงเช้านะคะ หรือทำบุญกับหมาแมวสุนัขจรจัดนะคะ เรียกว่าจะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงให้กับชาววันอาทิตย์นะคะ บทสรุปของไพ่นะคะห้าไม้เท้าห้าไม้เท้านี่เรียกว่าการงานค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวายอีลุงตุงนางกันเลยทีเดียวนะคะต้องเคลียร์ต้องจัดการต้องสะสางสิ่งต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นการงานวันนี้ยังไงก็รอบคอบนะเรียกว่าค่อยๆจัดการวางแผนนะคะในเรื่องของการงานให้ดีนะคะจัดเรียงลำดับขั้นตอนของความสำคัญนะคะเพราะว่าห้าไม้เท้าเดอะมูนเนี่ยบางคนต้องนำงานเก่าขึ้นมาเคลียร์ขึ้นมาแก้ไขขึ้นมาสะสางใหม่นั่นเองนะคะ อ่ามาดูนะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่นะมีเลขหกมีเลขหนึ่งมีเลขแปดและเลขห้านะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันจันทร์กันบ้างนะคะ มาดูนะคะว่าคนวันจันทร์จะได้ไพ่อะไรนะคะคนวันจันทร์ราชินีพระจันทร์ราชินีพระจันทร์นี่เรียกว่าอารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนนะคะนะเรียกว่าอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะราชินีพระจันทร์นะคะรวมรวมถึงนะคะคนวันจันทร์เรียกว่ามีเซนส์นะมีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำสัมผัสไวโดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะราชินีพระจันทร์เนี่ยนะคะเรียกว่าชาววันจันทร์วันนี้นะคะอาจจะมีในเรื่องของความฝันแปลกๆนะคะนะเรียกว่าหรือที่เขาเรียกว่าเซนส์นั่นเองนะคะแต่ราชินีพระจันทร์เนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของการงานนะไอเดียโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์ความคิดริเริ่มการวางแผนงานการจัดการสิ่งต่างๆนะคะแต่สิบถ้วยขึ้นมานี้เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะจะได้รับข่าวดีนะคะนะการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมประสบผลสำเร็จดีนะคะได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะบางคนมีดวงของการได้เดินทางนะเดินทางไปติดต่องานกับลูกค้านอกสถานที่นะคะเดินทางไปในสถานที่กลุ่มฝูงชนด้วยนะคะหรือบางคนนะคะเรียกว่ามีดวงของการได้เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหกเหรียญนะคะเรียกว่าดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะนะในเรื่องของการงานนี้เรียกว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะวันนี้การงานไปได้เรื่อยๆนะคะการค้าการขายยังมีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะคนวันจันทร์นี้เรียกว่าหาเงินเก่งนะแต่การเงินนี้เข้าซ้ายจ่ายขวานะได้มาจ่ายไปนะคะกินเก่งทานเก่งอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์นะคะหรือคุณผู้หญิงนะคะบางคนช่วงนี้อาจจะหมดไปกับเสื้อผ้าหน้าผมความสวยความงามนะคะการทำศัลยกรรมนั่นเองนะคะรวมถึงการเงินนะคนวันจันทร์ดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินนะคะวันนี้นะคะเรียกว่าอาจจะมีคนมาหยิบมายืมเงินของตัวท่านนะคะหรือตัวท่านเองนะคะอาจจะมีเหตุให้ต้องไปหยิบไปยืมเงินนะคะจากบุคคลอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะวันนี้ชาววันจันทร์นะคะใครที่จะออกไปพบลูกค้านะคะเดินทางไปติดต่องานแต่งตัวให้สวยให้ดูดีเข้าไว้นะคะเรียกว่าจะเป็นการเสริมโหงวเฮ้งให้กับตัวเองนะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยโดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะคะเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะบางคู่บางคนมีดวงของการได้พาคู่ครองคนรักไปทำบุญร่วมกันนะคะใครที่มีปัญหากันมีโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีกันอภัยให้กันนะคะคนโสดมีดวงของการได้พบรักนะคะได้พบรักเพศเดียวกันนะคะหรือได้พบรักกับคนที่อายุมากกว่านั่นเองนะคะสุขภาพคนวันจันทร์นะคะมักจะมีปัญหาในเรื่องของไตกระเพาะปัสสาวะนะคะวันนี้ทานน้ำเยอะๆนะคะอย่าอั้นฉี่นะคะชาววันจันทร์นะ แปดไม้เท้านะคะ เรียกว่าโดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะนะบางคนทำงานหลายอย่างนะคะแปดไม้เท้าวันนี้นะคะ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของความรับผิดชอบที่เยอะขึ้นที่มากขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของช่องทางลู่ทางนะคะ การขยับขยายกิจการนะคะ การมองหาในเรื่องของอยากจะทำอะไรเพิ่มเติม อยากจะมองหาในเรื่องของรายได้เสริมเข้ามานั่นเองนะคะ ส่วนใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะ ตัวเลขจากความฝันนะคะ จะให้โชคค่ะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขสอง มีเลขศูนย์ มีเลขหกนะคะ แล้วก็เลขแปดนะคะสำหรับชาววันจันทร์นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันอังคารกันบ้างนะคะ คนวันอังคารนะคะสามไม้เท้าสามไม้เท้านี่เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะ รวมถึงนะคะสามไม้เท้านะคะอาจจะมีเรื่องของเอ่อการเดินทางการติดต่อการประสานงานนะคะนะงานประชาสัมพันธ์นะคะนะการเดินทางไปติดต่อกับลูกค้านอกสถานที่นะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมประสบผลสำเร็จดีนะคะ สองถ้วยนะคะจะได้เพื่อนใหม่จะได้มิตรใหม่นะคะนะมีช่องทางมีลู่ทางมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ มีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีเข้ามาให้นะคะ อย่ามัวแต่กังวลนะคะนะต้องเรียกว่าต้องลงมือทำนะคะ การงานวันนี้คนวันอังคารนะถ้ามัวแต่กังวลภาวะพะวงจะเอายังไงดีนะคะนะเรียกว่าเดี๋ยวเราจะพลาดโอกาสดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้นะคะถ้ามีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้ หรือว่ามีอะไรดีๆเข้ามานะคะ ต้องคว้าเอาไว้ก่อนนะคะการงานดีค่ะมั่นคงดีนะคะ หรือใครที่อาจจะกำลังมองในเรื่องของเอ่อการทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีนะ บางคนมีดวงของการลงทุนร่วมหุ้นนะคะนะ กับคนรักกับคนในครอบครัวนั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่าคนวันอังคารนะ การเงินหาเงินเก่งเอาตัวรอดได้นะคะ วันนี้นะ รวมถึงนะคะ การเงินมักจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคู่ครองจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ จากคนที่เขาเป็นห่วงเรานั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะสองถ้วยเป็นความรักที่ดีนะคะ อาจจะมีบ้างน้อยใจกันงอนกันนะคะนะหรือบางคู่บางคนใครที่แบบไม่เข้าใจกันอยู่นะ หมอฟ้ามองว่ามีโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีกันอภัยให้กันนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยดูเหมือนจะโสดไม่สนิทนะคะนะเรียกว่าอาจจะแอบรักแอบชอบนะคะ แอบมองคนที่เขามีเจ้าของแล้วนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะยังรอคอยแฟนเก่าอยู่ด้วยก็ได้นะคะนะห้าถ้วยเป็นไพ่ของการที่แบบบางครั้งนะคะ รอแฟนเก่าเนาะคิดถึงอะไรแบบที่มันผ่านมาแล้วว่าคิดถึงเรื่องราวเก่าๆนะคะ หรือบางคนนะคะมีดวงของการได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่นะคะคิงดาบนะ วันนี้ดูเหมือนจะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจให้ต้องลงมือทำนะคะ บางคนจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะนะบางคนเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่นะคะนะทหารตำรวจก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเรียนการสอบนะคะนะขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้นะคะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะ มีเลขสาม มีเลขสอง มีเลขห้า และเลขหนึ่งนะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันพุธกันบ้างนะคะ คนวันพุธสองไม้เท้าสองไม้เท้านี่จะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะจะเกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์นะคะการติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะบางคนทำธุรกิจนะคะนะทำธุรกิจในเรื่องของการค้าขายในโลกออนไลน์ก็ได้ด้วยนะคะนะสองไม้เท้านะคะบางคนอาจจะแบบมีข่าวดีในเรื่องของการงานการเรียนเกิดขึ้นนะหรือสองไม้เท้านะคะอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลรอบข้างนั่นเองนะคะ สามถ้วยนะคะงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองงานปาร์ตี้งานสังสรรค์การได้รับข่าวดีนะคะนะ The Sun จะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนะคะนะหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของไอเดียโปรเจกต์ความคิดริเริ่มนะคะนะการเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะ The Sun เป็นไพ่ที่ดีนะคะนะเรียกว่าอ๋อเป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตานะคะบางคนนี่เรียกว่ามีชื่อเสียงโด่งดังเลยทีเดียวนะคะทำงานเกี่ยวข้องกับแวดวงบันเทิงได้นะคะนะ ทำงานในเรื่องของสื่อได้นะคะส่วนในเรื่องของการค้าการขายเนี่ยหมอฟ้ามองว่ายังมีลูกค้าเข้ามาอยู่เรื่อยๆเข้ามาอยู่ตลอดนะคะถ้าในเรื่องของการเงินคนวันพุธนะคะมีโชคลาภลอยแบบฟุกๆเข้ามานะคะตัวเลขจากเด็กตัวเลขจากกุมารนะคะเรียกว่าการเงินนี้ไม่ติดขัดนะคะนะคนวันพุธหาเก่งแต่ก็ใช้เก่งด้วยเช่นกันนะคะแต่ยังเอาตัวรอดได้นะคะในวันนี้นะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะโดยภาพรวมแล้วเป็นความรักที่ดีนะคะแฮปปี้มีความสุขนะคนวันพุธนะคะถ้าเป็นคนที่มีคู่นะคะมีดวงของการตั้งครรภ์นะคะการได้สมาชิกใหม่เพิ่มนะคะนะหรือใครที่อยากจะมีลูกมีโอกาสที่จะมีลูกนะคะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่ามีดวงของการได้พบรักนะคะนะเรียกว่าบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการศึกษาคบหาดูใจกันนะคะแต่ดูเหมือนอะไรอะไรมันจะค่อยๆชัดเจนขึ้นนะคะนะสถานะมันจะชัดเจนขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพคนวันพุธมักจะมีปัญหาในเรื่องของสายตาความดันไมเกรนนะคะบทสรุปของไพ่สองเหรียญการเงินนี่ต้องประคับประคองนิดนึงนะการเงินนี่เรียกว่าหมุนติ้วเหมือนกันนะคะชาววันพุธนะเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนะคะบางคนจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารนะคะบัตรเครดิตสินเชื่อนะคะหรือบางคนอาจจะต้องพึ่งพาโรงรับจำนำนะสองเหรียญเป็นไพ่ของการประคับประคองนะคะสถานการณ์สิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะนะหรือว่าการงานนะคะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะวันนี้โชคลาภมีนะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลขสองมีเลขสามมีเลขเก้าและเลขสองนะคะสำหรับชาววันพุธนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันพฤหัสกันบ้างนะคะ มาดูนะคะชาววันพฤหัสได้ไพ่อะไรกันบ้างวันพฤหัสราชินีดาบเลยนะคะนะเรียกว่าต้องเข้มแข็งต้องอดทนนะคะหนักเอาเบาสู้นะคะราชินีดาบนี้เป็นไพ่ของความเหนื่อยหรือการตัดสินใจนะคะ อัศวินดาบนะคะนะระมัดระวังในเรื่องของสภาวะอารมณ์ด้วยนะอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะคะนะวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการกระทบกระทั่งกันความไม่เข้าใจกันความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะคะใครที่ขับรถเองนะอย่าขับรถเร็วนะคะเดี๋ยวมันอาจจะมีในเรื่องของอุบัติเหตุใบเสร็จใบสั่งตามมาก็ได้ด้วยนะ The World เป็นไพ่ที่ดีนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ ดูเหมือนวันนี้ชีพจรลงเท้านะคะ คนวันพฤหัสนะ เดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะนะ เรียกว่าการติดต่องานการประสานงานนะคะ บางคนมีดวงของการได้ติดต่อกับลูกค้านะคะ ในโลกออนไลน์ ลูกค้าต่างชาติต่างประเทศ บางคนทำธุรกิจสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะ หรือบางคนนะคะ อาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของเอกสารวีซ่าหนังสือเดินทางนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการวิ่งเต้นการเดินเรื่องสิ่งต่างๆอยู่นั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าการงานโดยภาพรวมนะคะนะ มีความมั่นคงดีประสบผลสำเร็จดีนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามานะคะ เรียกว่าไม่เกินความสามารถของชาววันพฤหัสนะคะ จะทำอะไรให้ตั้งสติให้ใจเย็นนะคะ อย่าใช้พละกำลังในการตัดสินในการแก้ไขปัญหานะคะ แล้วก็ทำงานทำอะไรก็แบบอย่าลุกลี้ลุกลนนะคะนะ ให้ให้ใจเย็นๆนะคะ ให้รอบคอบนั่นเองนะคะ เพิ่มความรอบคอบให้กับตัวเองนะคะ ส่วนการเงินเนี่ยหมอฟ้ามองว่าการเงินนะเรียกว่ารายรับรายรับกับรายจ่ายนี้พอๆกันเลยนะคะนะ ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่เลยนะคะ แต่ใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามา ใครรอคอยในเรื่องของความดวงดีความโชคดีจะได้รับข่าวดีด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยไม่ค่อยจะโดดเด่นนะคะนะ ระมัดระวังในเรื่องของสภาวะอารมณ์ด้วยกันด้วยด้วยกันทั้งคู่นะคะนะ เรียกว่าหลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการปะทะกันมีปากเสียงกันจะดีกว่านะคะ เพราะดูเหมือนวันนี้นะ ถ้าในเรื่องของความรักนี่จะไม่ค่อยยอมกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ก็รักๆเลิกๆนะ ตัดกันไม่ขาดนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยมีดวงของการได้พบรักเหมือนกันนะ เรียกว่ามีดวงของการได้พบรักในโลกออนไลน์ ได้คู่ต่างชาติต่างประเทศนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพคนวันพฤหัสนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของข้อเท้าข้อเข่านะคะนะ นิดนึงนะคะ หกถ้วยเป็นไพ่ของการอภัยการกลับมาคืนดีกันนะคะ ใครที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันมีปัญหากันนะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีกันนะคะ เขาไม่ง้อเราเราง้อเขาก็ได้นะคะนะหกถ้วยนี้เรียกว่าเอ่อไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่าจะเป็นคนรักนะคะ บางคนมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่เก่าๆ ติดต่อกับลูกค้าคนเก่าๆนะคะนะ เดินอาอาจจะได้พบเพื่อนเก่าได้พบมิตรเก่าหรือความรักครั้งเก่ามีโอกาสที่จะรีเทิร์นก็ได้ด้วยนะคะ แต่ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะ ตัวเลขเก่าๆก็จะให้โชคด้วยเช่นกันค่ะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขหนึ่ง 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 และเลขหกนะคะ สำหรับชาววันพฤหัสนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูชาววันศุกร์กันบ้างนะคะ มาดูนะคะ คนวันศุกร์ได้ไพ่อะไร The World เลยนะ The World เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ขอโทษนะคะ Wheel of Fortune นะคะ Wheel of Fortune เป็นไพ่ที่ดีนะคะ มีดวงของการได้เรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมนะคะ ความดวงดีความโชคดีกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ รวมถึง Wheel of Fortune เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับอสังหาบ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัย การซื้อขายการเป็นนายหน้าการเป็นตัวแทนนะคะ หรือบางคนมีดวงของการได้ซื้อที่ดินเปล่าก็ได้นะ เออ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของซื้อที่ดินเปล่าเอาไว้นะคะนะ อาจจะมีในเรื่องของการสร้างหอพักคอนโดนะคะ ราชินีไม้เท้านะคะ การพูดคุยการติดต่อการเจรจาประสบผลสำเร็จดีนะคะ จะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้นะคะ แต่ก็มีบ้างเนาะปัญหาจุกจิกหัวใจเท่านั้นเองนะคะ เด็กถือดาบนะคะ บริวารนะคะ ลูกหลานอาจจะนำพาปัญหาความวุ่นวายใจมาให้ในช่วงนี้นะคะ หรือคนรอบข้างนะคะนะเรียกว่าอาจจะนำพาปัญหามาให้ตัวท่านได้นั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานเนี่ยเรียกว่าความรับผิดชอบค่อนข้างที่จะสูงนะคะ บางคนมีมีดวงของการได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน บางคนมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่าการเงินนะคะ มีโชคลาภลอยเข้ามา มีการเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ แต่การเงินช่วงนี้ดูเหมือนจะหมดไปกับบริวารลูกหลานด้วยเช่นกันค่ะ แต่ก็ยังเรียกว่าใครที่มีหนี้มีสินอีลุงตุงนางนี่ไกล่เกลี่ยเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้นะ ถ้าในเรื่องของความรักความรักไม่ค่อยโดดเด่นนะคะ ดูเหมือนต่างคนต่างก็โฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนมากกว่านะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วก็เรียกว่ามีบ้างปัญหาจุกจิกหัวใจนะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ เรียกว่าลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันเป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะ ส่วนคนโสดหมอฟ้ามองว่ายังโสดสนิทนะ เรียกว่าอาจจะโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนมากกว่านั่นเองนะคะ ในวันนี้นะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันศุกร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุของแหลมของมีคมกันด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่นะเก้าไม้เท้าเนี่ยการงานค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวายเลยทีเดียวนะคะนะเรียกว่าวันนี้นะคะจัดการวางแผนในเรื่องของการงานให้ดีนะคะนะบางคนเรียกว่าสะสมงานนะเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะต้องเคลียร์อาจจะต้องสะสางนะคะนะรวมถึงเก้าไม้เท้าเนี่ยถ้าในเรื่องของความรักบางทีก็เหนื่อยเหมือนกันนะจะไปต่อจะพอดีจะเอายังไงดีนะคะสับสนว้าวุ่นกับตัวเองค่ะ อ่ามาดูนะคะถ้าในเรื่องของโชคลาภนะคะตัวเลขจากบ้านเลขที่ตัวเลขจากทะเบียนรถค่ะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลขศูนย์มีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งและเลขเก้านะคะสำหรับชาววันพฤหัสขอโทษนะคะสำหรับชาววันศุกร์นะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันเสาร์นะคะ ขอโทษนะเมื่อกี้พูดวันผิดเนาะ มาดูคนวันเสาร์กันบ้างนะคะ คนวันเสาร์อัศวินถ้วยจะได้กัลยาณมิตรที่ดีได้เพื่อนที่ดีเข้ามานะคะรวมถึงตัวเราเองมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างนั่นเองนะคะ แปดดาบนะแต่ก็เรียกว่ามีความอึดอัดใจอยู่เหมือนกันนะคนวันเสาร์นะคะเครียดกังวลใจนะคะแปดดาบอาจจะมีในเรื่องของการถูกนินทาการให้ร้ายการใส่ร้ายนะคะหรือการเสียความรู้สึกกับคนใกล้ชิดกับมิตรที่เราไว้ใจนะคะนะแปดดาบนี้เรียกว่าอ๋อคนวันเสาร์บางครั้งตกอยู่ในภวังค์วังวนของความของความคิดนะคะนะเรียกว่าคิดในเรื่องเดิมๆนะคะนะคิดในเรื่องซ้ำๆคิดวกไปวนมานะคะแล้วมันก็ไม่มีทางออกนะแต่จริงๆแล้วอะแค่เราเปิดหูเปิดตาเราก็มีทางออกแล้วนะคะ The Star นะคะนะ The Star นี่เรียกว่าโลกส่วนตัวสูงนะคะชอบชอบอยู่คนเดียวอ่ะไม่ชอบยุ่งวุ่นวายกับใครนะคะนะไพ่ The Star นี่ชอบอยู่กับบ้านนะเออบางคนทำงานอยู่กับบ้านด้วยนะคะนะหรือว่าบางคนนะคะ The Star เนี่ยอาจจะมีในเรื่องของงานต่อเติมนะคะนะงานซ่อมแซมนะคะนะบางคนต่อเติมบ้านต่อเติมที่อยู่ที่อาศัยนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการซื้อข้าวของนะคะตกแต่งบ้านใหม่นะคะนะเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ใหม่นะคะแต่ The Star นะคะเรียกว่าการงานนี้เรียกว่าต้องต้อง ต้องสร้างแรงบันดาลใจนะ สร้างแรงบันดาลใจ สร้างกำลังใจที่ดีให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็รอบคอบด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของการงานนะ จะได้ไม่เกิดการงานเข้างานมีปัญหานะคะ คนวันเสาร์ส่วนใหญ่มักจะทุกข์ในเรื่องของคนอื่นเขานะ เรื่องของตัวเองนะไม่เท่าไหร่นะคะ มักจะทุกข์เรื่องของคนอื่นเขานะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเรียกว่าคนวันเสาร์นี่ตึงมือเลยเหมือนกันนะ แต่ก็เอาตัวรอดได้นะคะนะ เรียกว่าการเงินดวงมักจะมีคน เอ่อ คนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือนะคะ แต่ก็ตึงๆเนาะ ยังไงก็รอบคอบนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะ การเงินช่วงนี้อาจจะหมดไปกับของสวยๆงามๆนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่มีปัญหากันอยู่ไม่เข้าใจกันยังคาราคาซังค่ะ รักๆเลิกๆตัดกันไม่ขาดนะ ดูเหมือนความรักช่วงนี้มันอาจจะเงียบเหงาหงอยเหงานะคะ มีคู่ก็เหมือนไม่มีนะคะ บางคู่บางคนนะ ไม่ทุกคนนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ช่วงนี้หมอฟ้ามองว่าโสดสนิทนะ เออ คนโสดนี่เรียกว่าไม่กล้าเปิดใจให้กับใครนะคะ มีรักดีๆเข้ามาเหมือนกันนะ แต่กลัวผิดหวังกลัวอกหักกลัวเสียใจนะคะ สุขภาพคนวันเสาร์นะคะ มักจะมีปัญหาในเรื่องของสายตานะคะ การเจ็บตามเนื้อตามตัวนะ บางคนมีปัญหาในเรื่องของการเป็นตะคริว การเป็นเหน็บชาน่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบด้วยนะคะ เด็กถือดาบนะคะ บริวารนะคะนะ หรือว่าลูกหลานอาจจะนำพาปัญหามาให้ในช่วงนี้นะคะ รวมถึงเด็กถือดาบกับแปดดาบอ่ะ มันจะมีปัญหาจุกจิกหัวใจนะ การถูกนินทา การให้ร้าย ปัญหาที่แบบปัญหาซ้ำๆ ปัญหาเดิมๆนะคะ เรียกว่าต้องปล่อยวางนะ อย่าเก็บมาคิดในทุกๆเรื่องที่เราได้ยินมานะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คิดก็ให้คิดในด้านบวกนะคะนะ เรียกว่าสร้างพลังบวกให้กับตัวเองจะดีกว่านะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะ อยากจะบอกว่าตัวเลขจากบ้านเลขที่นะ แนะนำว่าให้ทำบุญก่อนการเสี่ยงโชคนะคะ คนวันเสาร์นะ โชคลาภไม่ค่อยมีนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขหก มีเลขแปด มีเลขเจ็ด และเลขหนึ่งนะคะ สำหรับชาววันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ สำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ